สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุทุกคนครับ วันนี้ก็มาพบพ้อกับหนุ่มบอยอีกเช่นเคยครับผมวันนี้หนุ่มบอยกับพาพี่พาน้องมากินตำบักทั่วครับตำแล้วหั่นครับผมพี่น้อง มา ตำบักทั่วยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย มา มีหยังกินกะตำบักทั่วกับพี่น้องแซ่บๆเหมือนกัน เผ็ดเผ็ดเผ็ดเอาเผ็ดเผ็ดนะพี่น้อง เราจะย่างปลาตะเพียนครับพี่น้องโอ้ย หนุ่มบอยเห็นบ่ได้ครับเป็นหยังบุ อยากกินรสต้องหาบักทั่วมาตำกับพี่น้อง มามามา โอ้ <laughs> แต่แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง ข้าวเหนียวสองห่อคือเก่าพี่น้อง มานี่มา มามาพี่น้อง กินข้าวแลงนำกัน แซ่บๆตำบักหุ่ง บรรยากาศหน้าบ้านเลยพี่น้องกินริมคลองครับผม ไฟสะทบน้ำ มามามา ชิมเบิ่งชิมเบิ่ง แซ่บอยู่นะฝีมือหนุ่มบอย มาแล้วพี่น้อง แซ่บ ระวังกลางแน่หน่อย มื้อนี้บ่มีผักพี่น้องเอ้ย หาบ่ทันมันมืดอ่ะ บ่เป็นหยังเนาะ ตะเพียนไข่พร้อมพี่น้องเอ้ย แซ่บเหมือนกันเลยพี่น้อง เบิ่งพี่น้องไข่ปลาตะเพียนนี่ จกเอาให้เบิ่งก่อนอย่า โมมเลย ตำบักทั่วก็จะแม่นแซ่บพี่น้อง ถึกใจหลาย ตำเองพร้อมนะ ก็ปลาไปซื้อ ปลาซื้อมาพี่น้อง จะแซ่บตำบักทั่ว กินปลากับระวังก้างนะพี่น้อง <coughs> กินไข่กินหยังมันออก นี่ ไข่ ตำบักถั่วก็กลมกล่อมพอดีนะครับ รสชาติสุดยอดเลย มื้อแลงหนุ่มบอยสินอนจุกท้องอยู่เด้อพี่น้องแซ่บปะนี่ <laughs> แซ่บๆอีหลีเด้อครับบ่ได้เว้าเล่นเด้แซ่บอีหลี ย่างวนตลาดก่อน วนหา ของกิน วนย่างไปพ้อปลาตะเพียนย่าง คิดพ้อตำบักถั่วจัดเลยครับพี่น้อง ตำบักถั่วแซ่บๆเผ็ดๆ ขมอำลำพี่น้องเอ้ย ช่วงท้องมัน แซ่บอีหลี อยากให้พี่น้องมากินนำกันครับ แซ่บๆ กัน ไข่มันพี่น้อง ครับผม ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนคือเก่าแล้วครับพี่น้องนี่ที่เข้ามารับชมหนุ่มบอยครับผม มาให้กำลังใจหนุ่มบอยครับ ขอขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องทุกคน ขอให้ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ได้ครับเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม